อาจารย์คะด้วยที่ปีที่แล้วหนูมาเรียนคอร์สแรกของปีต้นปีเลยก็คือคอร์สสมาธิอัลฟาแล้วหนูอ่ะ ได้รับโปรแกรมสมองวันนั้นก็คือเข้าไปในขึ้นอัลฟาแล้วอาจารย์ก็โปรแกรมว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ก็จะเป็นคนสำเร็จแล้วก็นึกภาพอะไรในนั้นน่ะมันได้ตั้งแต่วันนั้นแล้วทำอย่างนั้นน่ะได้ทั้งปีก็เลยว่าปีนี้ขอให้อาจารย์เปิดอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะคือแบบต้นปีเนี้ยแบบอยากจะโปรแกรม สักครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ปีเนี้ยคือโล่งเลยสบายเลยเป็นคนใหม่ในในสมาธินั้นแล้วก็
แล้วก็มีหลายคนเลยใช่ไหมคะที่น่าจะต้องการแบบคนลูกไม้ก็
ใช่ เพื่อนคนชอบถามว่าไปเรียนอะไรคอร์สแรกก็เลยบอกว่าเรียนเกี่ยวกับสมาธิ
ค่ะ
แล้วพอเขารู้ว่ามันไม่ใช่แบบสมาธิเหมือนที่เราเคยทำมาเป็นสมาธิที่แบบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่ได้การเรียนรู้ใหม่ๆเรื่องอื่นพวก mindset แนวคิดด้วยทีเนี้ย
อืม
มันเลยมันเลยกลายเป็นลูกไม้ที่แบบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะเป็นปีเปลี่ยนชีวิตเลยอ่ะแล้วถ้าแบบสองพันยี่สิบห้า
อืม
เนี่ยโปรแกรมอีกรอบนึงมันจะเปลี่ยนขนาดไหนเพราะเราก็ up level ตลอดนึกออกไหมมัน
จริงค่ะจริง
มันดีมากเลยอะสมาธิแบบอาจารย์เก่งเรื่องนี้มากเลยคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่เปิดมาให้สำหรับใครที่อยากโปรแกรมข้อมูลที่ดีๆเข้าตั้งแต่ต้นปีเพื่อให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำเร็จวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะจาก สองหมื่น นะคะเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะราคาดีมาก
เก้าพันเก้าร้อยบาทสำหรับ สำหรับสิบคนแรกนะรีบลงทะเบียนเลยนะครับมาเจอกันหรือว่ารับเรียนออนไลน์สิบคนแรก หกพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ
ใน TikTok นะคะ แอดไลน์ บี ยู เอ็นดีไอ
ขอขอ
ที ได้เลยนะคะ
เบอร์บัญชี